Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีสถิติหวยฮานอยวันที่ 13 สิงหาคมมาฝากกันนะคะ ก่อนอื่น Lottobanban ก็ สวัสดีวันแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยินดีมากๆนะคะ ว่าวันนี้ Lottobanban พาทุกคน แตก 3 ตัวอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ต้อนรับวันแม่นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ตบมือให้ตัวเองนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ดีใจมากๆเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าฮานอยไหนเป็นพระเอกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราเหมา3ฮานอย เหมาเจาะแล้วก็เหมา3ตัวด้วยนะคะอ้าวเรามาดูกันแล้วต้นบ้านดีใจมากๆนะคะ วันนี้นะคะ ก็มีพี่ๆหลายท่านนะคะ ที่ทักเข้าไปหลังบ้านแล้วก็ทักมาขอบคุณก็ดีใจมากๆนะคะ ทำบุญทำอะไรก็ เผื่อเราต้นบ้านด้วยนะเราต้นบ้านไกลบ้านเนาะก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ทำบุญทำทานนะคะ ยังไงก็ใครได้ทำบุญก็ทำเผื่อกันบ้างนะคะ เอาละนะมาดูวันที่ 12 นะคะ วันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะได้ไปวัดไปฟังธรรมอะไรหรือเปล่านะวันแม่นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาให้ไปรวมตัวกันไหมเนาะที่บ้านเรานะคะ ยังไงก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ใส่บาตรกันนะวันนี้นะคะทำความดี3ตัวแตกเลยนะวันนี้นะคะนะคะ ดีใจมากๆนะคะ มาดูกันต่อค่ะ พิเศษของเรานะคะ24063ทุกคน24063นะ ปังนะคะ ปังเหมือนกัน24063เจาะเราได้เจาะนะคะ เอาปากกา เราได้เจาะตัวนี้นะคะ ได้เจาะ3663นะคะ ปกติของเรานะมาดูนะคะ ผล85271ทุกคนแตกตรงๆเลยนะคะ เน้นๆตรงๆให้เลย71นะคะ เวลาที่ ทางเราเข้าเนี่ยมันก็จะเข้าติดๆกันหลายวันนะทุกคนเวลาที่ไม่เข้ามันอาจจะมีติดกันวัน2วัน3วันเลยก็มีนะคะ ก็ พิจารณาดูนะแล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะยังไงก็อย่าลืมอ่านคำเตือนด้านล่างด้วยนะคะเลขมีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะใช้สติในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ นี่นะคะเราได้71ตรงๆตรงนี้นะคะ เย้นะคะดีใจดีใจดีใจนะคะก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ส่วน VIP นะคะ923นี่โอ้โหทุกคนแตกตรงๆเลยนะคะแตกในตารางตรงๆเลยนะคะแตกในตารางตรงๆนี่ทุกคนมันแตกตำแหน่งเดียวมันแตกตำแหน่งเดิมเลยทุกคนนะคะปกตินะคะแตก128นะคะแตกตารางตรงนี้เลยนะคะวันที่11ก็แตกนะคะแล้วต้นบ้านก็จับให้แตกไป1ตัวนะคะ วันที่12ก็แตกอีกดีใจจังทุกคนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเอาจริงทุกคน <laughs> ในการจับ3ตัวนะคะมา3ตัวเราได้ไปปังๆตรงๆไปเลยนะคะก็ใครไม่กลับ เนี่ยใครไม่โตก็ยังได้เลยทุกคน5 บาท10 บาทเนาะนะคะ16มีไหม16มีค่ะ16ตรงๆตรงนี้เลยนะคะ เจาะไป3ที่เลยทุกคนเจาะไป3ที่เน้นๆไปที่1 3ตัวแตกอีกเอาอะไรกันอีกทุกคนนะคะยินดีด้วยนะคะวิใจจังวันนี้ทำไมอารมณ์ดีจัง คือตัวเองอะ วันนี้เราต้นบ้านตามอยู่นะคะก็มีเวลาตามก็เลยตามก็เลยตัวเองก็ได้อยู่นะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอ๊ะ ทำไมวันคือ บางวันก็ตามบางวันก็ไม่ตามทุกคนสูตรตัวเองนะคะเสียดายมากเลยทุกคน923แต่ดีใจที่พี่ๆเขาทักมาแล้วบอกว่าขอบคุณมากๆที่ทำแนวทางดีๆนะคะแล้วต้นบ้านก็ดีใจปลื้มใจมากๆนะคะอ้าวเป็นกำลังใจให้เราต้นบ้านอย่างเงี้ยคือชื่นใจมากนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราต้นบ้านทุกวันนะคะ มาดูกันนะว่าตารางวันนี้จะมีอะไรมาฝากกันเดี๋ยว3ตัวเราค่อยมาจับพร้อมกันนะทุกคนวันนี้ค่อนข้างจะขีดตรงนี้ใหญ่ ใหญ่ไปหน่อยนะ จะเขียนเลขพอไหมเนี่ยนะคะมาดูตารางกันค่ะตารางนะคะที่เราต้นบ้านได้ในวันนี้นะคะก็จะเป็น ถ้าใครฟังเราต้นบ้านเมื่อวานนี้นะว่า63ถ้า เอ้าทุกคนเขียนผิด เขียนผิดค่ะเขียนผิด432นะทุกคน432 432นะคะ876นะคะ432 876นะคะคือเมื่อวานนี้ต้นบ้านบอกว่าเนี่ยแนวทางมันมาเนี่ยค่ะแนวทางมันมา36เนี่ยคือชุดที่มันจะตามมาบ่อยๆก็คือ26 29 36 39วันที่12มาจริงๆทุกคนนะคะ36มาอีกรอบหนึ่งนะคะ ประมาทไม่ได้ทุกคนเลขมันชอบมานะคะ เลขชุดเขาเรียกเลขชุดก็คือถ้าเห็น26 29 36 39เนี่ยตามตัวเดิมได้เลยทุกคนนะคะมันก็เปอร์เซ็นต์มาก็เยอะอยู่นะคะเอาล่ะนะเราต้นบ้านได้ประมาณนี้เรามาลองเจาะกันนะคะ เจาะก็จะได้เป็น เราขีดใหญ่ไปหรือเปล่า เขียนข้างล่างแล้วกันเนาะทุกคนนะคะก็จะได้เป็น48 47นะคะแล้วก็46นะคะ48 47แล้วก็46แล้วก็38 37แล้วก็36มาอีกแล้วทุกคนนะคะ28 27แล้วก็26นะคะตัวเจาะธรรมดามีประมาณนี้นะคะส่วนตัวกันนะคะมีแน่นอนนะคะเรามาดูตัวเด่นกันแล้วต้นบ้านก็ยังวางตำแหน่งเดิมอยู่ว่าจะเป็นตำแหน่งนี้นะคะ เด่น36นะทุกคน เด่น36นะคะ เด่น36ตรงนี้มีตัวไหนบ้างทุกคนนะคะก็จะมีเด่นหลัก3จะมี38 37 36นะคะหลัก6จะมี4 6 3 6 2 6นะคะ4 6 3 6 2 6นะ ส่วนตัวกันนะคะตัวกันมีให้แน่ๆนะคะจะเป็นหลัก9แน่นอนนะคะก็จะเป็น92นะคะ93แล้วก็94นะคะเลขชุดนี้มันค่อนข้างจะวนๆอยู่นะคะ เด่นมากก็คือ36นะคะ ก็ไม่แน่จะมา3388หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนนะตัว เบิ้ลนะคะ ถ้าจับในตารางแบบนี้แล้วต้นบ้านจะจับเบิ้ลให้ไม่ได้เพราะว่าตามสูตรมันก็ ยังไงทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ มาลองจับ3ตัวกันดูทุกคน3ตัววันนี้เราจะยังไงดี ตำแหน่งที่มันเคยแตกก็คือตำแหน่งนี้นะทุกคนนะ มาทุกคน4 7 8ดีไหม4 7 8มา4 7 8 3 6 2 6 7 3 9 7 3อ่ะ7 8 3นะอีกชุดหนึ่งเนาะอีกชุดหนึ่งกันตรงนี้ดีไหมทุกคน กัน3กัน9มันตัวเดิมเลยนี่ทุกคนใช่ไหม3 6 2ตัวเดิมเหรอไม่น่าจะมาแล้วไหมทุกคนตัวเดิม <laughs> พูดเองเออเองนะอ่ะลองเอาเป็น978ดูแล้วกันทุกคนนะอ่ะมา978ไงก็6ชุดนะทุกคนไงก็ลองไปจับเพิ่มเติมเองได้นะคะไปจับเพิ่มเติมเองได้แล้วต้นบ้านก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะหรือตรงนี้นะ78นี่1กับ7มันค่อนข้างตัวเดียวกันเราลองอีกสักหน่อยดีไหมทุกคนอ่ะ418แล้วกันทุกคนนะ หางตาไปเลยนะคะก็จะมี7ชุดนะยังไงทุกคนเลือกเอาไปปรับใช้ดูนะคะแต่ว่าตำแหน่งที่มันเคยแตกนี่ก็คือตำแหน่งนี้นะคะ4 8 7ยังไงทุกคนก็ลองดูนะลองเล่น3หางดูได้ทุกคน4 8 7นะคะ3หางหรือยังไงก็แล้วแต่ให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะแล้วต้นบ้านก็ ฝากไว้เท่านี้พรุ่งนี้เรามาลุ้นกันต่อนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วต้นบ้านก็ ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะวันแม่ผ่านมาแล้วก็ขอให้ทุกคนคิดดีทำดีนะคะพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันต่อมาเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ